สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอไนท์อีกครั้งหนึ่งกับการทำนายดวงชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดลัคนาพฤษภนะคะ สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันเลย คนที่เกิดลัคนาพฤษภ ก็คือดูตาม เวลาเกิดจากการคำนวณนะคะ ส่วนผู้ที่เกิดราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดเดือน พฤษภาคมเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน อันนี้คือ ตามศาสตร์ของแม่หมอนะคะ ในการตัดวัน อยู่ตรงนี้ ส่วนศาสตร์อื่นๆ เขาก็จะใช้วิธีของศาสตร์นั้นๆ วิชานั้นๆในการ ตัดวันนะคะ เอาล่ะ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอไนท์นะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ในช่วงเดือนมกรานะคะ ช่วงเดือนนี้ ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินงานความรัก มีแนวโน้มไปด้านไหนเป็นอย่างไรนะคะ มารับชมรับฟังกันนะคะ สำหรับ ในช่วงนี้ เรียกได้ว่าชาวราศีพฤษภเนี่ย มีโอกาสพบเจอคนรักคนถูกใจ เป็นช่วงที่เสน่ห์แรงมาก บางคนเจอคนที่รัก เจอคนที่หมายปอง มาเป็น คนคุย มาเป็นแฟน แต่สำหรับบางคนอาจจะเจอ เป็น เรื่องเกี่ยวข้องกับ หุ้นส่วน ช่วยเหลือกัน พึ่งพาซึ่งกันและกันในรูปแบบของเพื่อนฝูง ได้มีเพื่อนสนิทมิตรสหายใหม่ๆ เข้ามา ในเดือนนี้แนะนำนะคะ ควรที่จะแต่งองค์ทรงเครื่อง ดูแลผิว ดูแลตนเองให้ดี ดูดีอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าการดูดีต่อหน้าผู้อื่นหรือเราไปพบ ใครคนใดคนหนึ่ง เราแต่งตัวดูดีถือว่าเป็นการให้เกียรติสถานที่ ให้เกียรติบุคคลที่เราจะเข้าไปพบนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่งเสริมพลังงาน energy ดีๆกับตนเองด้วย เรื่องของ การงาน ในช่วงเดือนนี้ พอพูดถึงเรื่องงานอาจจะต้องมีการปรับปรุง มีการแก้ไข สำหรับเรื่องของการงานบ้างนะคะ เพราะว่าเรื่องของการงานดูแล้วเนี่ยระวังเรื่องของปัญหา กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแก้ไขไม่ได้ มีปัญหาปวดหัว นู่นนี่นั่นต้องขอให้คนช่วยเหลือ มีการไหว้วาน มีการขอร้องเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ย มีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ มีคนพร้อมที่จะเข้ามา support ตัวคุณในเรื่องของการงาน เขาคนนั้นเนี่ย เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคุณเป็นอย่างมากเลย แล้วก็เป็นคนที่รักแล้วก็สงสารคุณ เอ็นดูคุณห่วงใยคุณนั่นเอง แต่บางทีคุณก็ต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือนะ ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วเขาจะเข้ามา ตัวคุณเอง เช่นเดียวกันที่ต้องเข้าไปพูดเข้าไปคุยนะคะ บางคนก็จะได้ผู้ใหญ่เอ็นดู ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ เรื่องของการงานมีโอกาสมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทาง มีโอกาสมีแนวโน้มเดินทาง ไปทำงาน ไม่ได้ทำอยู่จุดเดียวนะ คือเดินทางไปทำงาน อาจจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ ทำงานอะไรใหม่ๆ อย่าได้ใจร้อน ตอนนี้เหมือนอารมณ์ค่อนข้างที่จะใจร้อนสักนิดนึง อยากให้มันสำเร็จเร็วๆ อยากประสบความสำเร็จ ยังมีความกังวลอยู่ในใจ เราทำได้ไหม สู้ค่ะ มันมีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ชาวราศีพฤษภมีโอกาสในการที่จะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว เพียงแค่ต้องลุกขึ้นมาสู้ อย่างดุดัน <laughs> นะคะ ก็ต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เพื่อที่ตนเองเนี่ยจะได้ก้าวเดินต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องของการงาน มันใกล้แล้วล่ะ มันใกล้จะสำเร็จละ อีกนิดนึงอย่าเพิ่งท้อกับเรื่องนี้นะคะ เอาล่ะ เรื่องของ การเงิน พอมาพูดถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภนะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าโอเคเลย ถือว่าดีเลยนะคะสำหรับเรื่องของการเงินมีโอกาสได้เงิน เงินมันมีอยู่ทุกที่แหละ มันล่องลอยอยู่ในอากาศ เพียงแต่คุณเนี่ยสามารถหยิบมันได้หรือเปล่า หยิบมันลงมาได้หรือเปล่านะคะสำหรับเรื่องของการเงิน ถึงแม้จะมีความกังวลใจเรื่องของการเงิน แต่เชื่อเถอะค่ะว่าเงินเนี่ยมันขึ้นมาได้ มันพอกพูนขึ้นมาได้ บางทีเนี่ยต้องพึ่งพาพลังงานจักรวาล พลังงานที่อยู่รอบตัวเมื่อ energy เราดี อะไรดี มักจะนำพาสิ่งดีๆมาให้เรามาสู่ตัวเรานั่นเอง เรื่องของ การเงินมีโอกาสได้เงินก้อน เงิน มาเรื่อยๆ ขอแค่กล้ากล้าในการที่จะตัดสินใจ กล้าในการที่จะเสี่ยง กล้าในการที่จะทำ ใช้ความรู้ความสามารถของตัวคุณเองในการหาเงินนะคะ ช่างค่ะ ช่างอะไรใครจะว่าใครจะว่าอะไรยังไงคุณ คุณก้าวไปข้างหน้า คุณออกไปเลยค่ะ คุณออกไปเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงาน สร้างสรรค์ให้มันเป็นจริง สร้างเรื่องของการเงินรายได้ ทั้งหลายทั้งปวงทั้งหลายทั้งแหล่ขึ้นมานั่นเองนะคะ สำหรับเรื่องของการเงิน บางคนต้องหาความรู้ใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพราะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ย ทีเล่นทีจริงด้วยนะคะ มีทั้งความสนุกสนานแล้วก็ความตั้งใจจริง สองอย่างมิกซ์อยู่ในคนคนเดียวกันในช่วงนี้เรื่องของการเงินก็คืออยากจะซื้อข้าวของอ่ะ อาจจะซื้อซื้อของมีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ แต่ก็มันมีประโยชน์กับเราก็ถือว่ามีประโยชน์ทั้งหมดนะคะ ของมันจำเป็นต้องมีต้องใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้เลยต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึง ความจำเป็นขนาดไหนนั่นเองนะคะ เงินน่ะมันมีเข้ามาแน่ๆนะคะ ระวังซื้อของมาไม่ตรงปก สั่งของมาไม่ตรงปกไม่ตรงฉลาก ให้มันระมัดระวังด้วยนะคะ สำหรับในช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังให้มากในเดือนนี้นะ สำหรับใคร ที่ยังโสดอยู่มีโอกาสได้พบคนรัก ได้พบแฟน ได้มีแฟน ได้มีโอกาสตกลงปรงใจในการที่จะคบหาดูใจ คนที่ยังโสดมีโอกาสได้พบนะคะ บางคนบางท่านได้พบคนที่เด็กกว่าคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามา หรือบางคนเนี่ยได้พบกับคนที่ เรา รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กนะคะ เห็นหน้ากันมา เคยพบเจอกันนั่นเองนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าผลบุญที่เคยได้ทำได้ส่งผลให้ตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสในการที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงเลยนะคะสำหรับตัวชาวราศีพฤษภเองทำอะไรทำด้วยความรักทำด้วยความตั้งใจจริงใจย่อมได้ผลสำเร็จ เห็น ทันตานะคะ ความจริงใจจะตอบแทนคุณเอง สำหรับคนที่มีคู่ครอง มีคนรัก มีคู่ครองแล้วนะคะสำหรับใครที่มีคู่ครอง มีคนรักแล้วนั้นเนี่ย ช่วงนี้ก็อาจจะต้องเป็นช่วงที่ประคับประคองเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของชีวิตคู่ เพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ซึ่งกันและกันนะคะ หน้าที่ในการรับผิดชอบเรื่องราวต่างๆ มันก็เป็นเรื่องราววนๆเดิมๆซ้ำๆอยู่เรื่อยนะคะ มันเป็นภาระที่ตัวชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องแบกรับ แล้วก็ต้องเอ่อภาระทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ต้องจัดการต้องเคลียร์ต้องสะสาน สะสางนั่นเอง ความรักในช่วงนี้ก็แม่หมอก็แนะนำให้ไปทำบุญเรื่องเกี่ยวข้องกับเทียนแสงสว่างกับคู่ครองกับคนรักนะคะ ปัญหามันจะได้เบาบางเบาลงจากที่มีปัญหาก็จะได้ ดีขึ้น เปลี่ยนหนักให้เป็นเบาเปลี่ยนเบาให้เป็นไม่มี เนี่ยแหละค่ะ ภาระมันหนักหน่วงชีวิต ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ก็ต้องฟันฝ่า เพื่อที่จะได้มาสำหรับชาวราศีพฤษภนั่นเอง คืออีกนิดนึงอ่ะ อีกนิดเดียวอ่ะ มันจะสำเร็จแล้วอ่ะ มันจะได้อยู่แล้วอ่ะนะคะ อีกนิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ อีกนิดเดียวจะประสบความสำเร็จ อย่าเพิ่งละทิ้งความหวัง อย่าเพิ่งละทิ้งความฝันของตัวคุณเองนะ สำหรับเรื่องของสุขภาพ ชาวราศีพฤษภกับเรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องของกระเพาะลำไส้ ระบบเรื่องของการย่อยอาหาร เพราะว่า มักจะเกิดจากความเครียดหรือตัวเราเองเนี่ยทานอะไรแล้วมันไม่ย่อย จนมีปัญหาตรงกระเพาะลำไส้นะคะ ความดันเอยไมเกรนเอยอาจจะต้อง ลดละ พยายามผ่อนคลายตัวเองขึ้นบ้างนิดนึงก็ยังดีนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของชาวราศีพฤษภเอง แน่นอนค่ะ ทุกอย่างมันเริ่มมาจากอาหารการกิน เมื่อเรากินอาหารดีๆ มีอะไรดีๆเข้ามาในร่างกาย มีวิตามิน มีสารอะไรดีๆ ร่างกาย ร่างกายเราก็จะแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง พร้อมรับสิ่งใหม่ๆ พร้อมรับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องของการทำนายดวงชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคมนี้นะคะ ของแม่หมอไหน เอาละค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอไหนในคลิปนี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Happy New Year ค่ะ แล้วก็ฉลองตรุษจีนไปด้วยเลย นะคะ สวัสดีค่ะ